มากินไส้อั่วคำโตๆครับไส้อั่วเนี่ยเป็นอาหารของทางภาคเหนือนะครับลักษณะเขาจะเป็นคล้ายๆไส้กรอกครับข้างในเขาจะใส่หมูตะไคร้ขมิ้นใบมะกรูดมาแบบนี้ครับมาเดี๋ยวโค้กชิมรสชาติให้ดูดีกว่าไปครับคำโตๆ อืม ตามด้วยข้าวเหนียวครับ พริกคำโตๆขมิ้นขาวครับ ผักชีครับ อร่อยคือกินกับพริกแล้วก็พวกขมิ้นขาวแบบนี้แบบเข้ากันมากๆเลยครับรสชาติเขาแบบกลมกล่อมดีมากเลยแล้วยิ่งเจอข้าวเหนียวนะเข้ากันมากๆเลยครับอยากให้เพื่อนคิดภาพตามนะครับข้างนอกเขาจะเป็นไส้แบบไส้หมูแบบบางๆอะครับข้างในก็จะเป็นหมูสับผสมแบบมันมานิดหน่อยมันจะไม่แข็งเกินไปครับมันจะแบบนิ่มๆแบบอร่อยมากเลยส่วนเครื่องเทศที่ใส่มาด้วยเนี่ยจะเป็นพวกแบบพริกตะไคร้ใบมะกรูดมันจะหอมกลิ่นพวกเครื่องเทศแบบขึ้นจมูกเลยครับแล้วก็รสชาติจะเป็นแบบเค็มๆนัวๆครับก็ประมาณนี้นะครับไส้อั่วก็อร่อยมากๆครับเพื่อนๆคนไหนเคยกินหรือไม่เคยกินเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ